สงครามคลอง Funan Techo เขมรเดินหน้า เวียดนามปิดทาง ไทยคือเงื่อนตายของภูมิรัฐศาสตร์อ่าวไทย มาเข้าเรื่องใหญ่ของภูมิภาคนี้ ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชาไม่ได้เป็นเรื่องแค่ปะทะชายแดน แต่มันคือสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่ต้นเหตุย้อนกลับไปไกล ตั้งแต่ยุคอาณานิคมฝรั่งเศส กับแผนที่ลวกๆ ที่ฝรั่งเศสลากเส้นทับภูมิประเทศจริง และผลที่ตกค้างมาถึงวันนี้คือ กัมพูชาเป็นประเทศที่ติดดิน แทบไม่ติดทะเล ขอพูดชัดๆ กัมพูชาเข้าถึงทะเลยาก เพราะไทยครอบครองแหลมยาว 48 กิโลเมตร ในคลองใหญ่ หลายช่วงกว้างไม่ถึง 1.6 กิโลเมตร พอจุดยุทธศาสตร์แบบนี้ถูกปิด กัมพูชาขาดปอดในเศรษฐกิจทางทะเลทันที และปีนี้เราเพิ่งเห็นการสู้รบในพื้นที่ชายแดน กองทัพเรือไทยเปิดไฟสนับสนุนจากทะเล ปัดเป่าความพยายามของทางฝั่งกัมพูชาในการยึดช่องทางทะเล เหตุการณ์นี้คือการยืนยันว่า โลกจริงไม่ใช่แผนที่ แล้วกัมพูชาทำอะไรต่อ คำตอบคือคลอง Funan Techo รายงานของ Maritime Executive สื่อทางเรือของสหรัฐบอกตรงๆ กัมพูชากำลังตัดเวียดนามทิ้ง ด้วยการสร้างคลองยักษ์ Funan Techo Canal ตัดจากแม่น้ำโขงพุ่งออกอ่าวไทย ใกล้ท่าเรือสีหนุ ถ้าคลองนี้สำเร็จ เรือสินค้าจะไม่ต้องผ่านสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงในเวียดนาม เวียดนามหมดสถานะประตูทางเรือของกัมพูชาทันที ธุรกิจที่ฮานอยเคยกินเต็ม ค่าผ่านลำน้ำ ค่าขนส่ง ค่าท่าเรือ หายวับ แถมเงินลงทุนล่ะ จีนลงครึ่งหนึ่ง 49% ไม่ได้ให้ฟรีนะ แต่ให้แบบถือหุ้น คือกัมพูชาสร้างคลอง ด้วยเงินที่ผูกหนี้กับปักกิ่ง นี่ไม่ใช่โครงการชลประทาน นี่คือเส้นเลือดใหญ่ที่กำลังลากภูมิรัฐศาสตร์ทั้งอ่าวไทยให้เปลี่ยนขั้ว เวียดนามตอบโต้ ไม่ใช่ด้วยขีปนาวุธ แต่ด้วยสะพาน เวียดนามไม่พูดเยอะ กำลังสร้างถนนสะพานจากแผ่นดินใหญ่ไปยังเกาะฟูกวก ถามว่าเพื่ออะไร เพื่อปิดปากคลอง ไม่ใช่ล้ม แต่บีบ เรือเดินสมุทรขนาดใหญ่เข้าไม่ได้ เรือประมงเข้าได้บ้าง แต่เส้นทางหลักจะคอแห้งทันที ถนนนี้มีความตั้งใจจะเสร็จปี 2027 แต่ภาพดาวเทียมและชาวเวียดนามในโซเชียลพูดตรงกัน สร้างไปนิดเดียว หยุดนิ่ง เหมือนรอดูเขมรก่อน นี่คือหมากของเวียดนาม ถ้าคลองเขมรไปต่อ เราค่อยปิดทางทะเลให้ยากขึ้น ปัญหาที่ใหญ่กว่าคลองคือระดับน้ำทั้งภูมิภาค เวียดนามไม่แค่เสียรายได้ แต่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง แหล่งผลิตข้าวอันดับต้นของประเทศเสี่ยงแห้ง การเบี่ยงน้ำจากโขงเข้าสู่คลอง Funan Techo ลดระดับน้ำในพื้นที่เพาะปลูก ลดความอุดมสมบูรณ์ กระทบการเกษตร กระทบโลจิสติก กระทบเศรษฐกิจฐานรากทั้งภูมิภาค พูดง่ายๆ เขมรอยากเข้าทะเล เวียดนามอาจเสียเสบียงของชาติ เพื่อนบ้านยิ้ม ไม่ครับ เวียดนามไม่เล่นเกมนุ่ม Maritime Executive ระบุชัด เวียดนามไม่ได้รออย่างเดียว ยังเพิ่มกิจกรรมทางการทหาร เดือนเดียวกันที่มีข่าวความร่วมมือ เรือลาดตระเวน P251 ของเวียดนาม แสดงกำลังพร้อมกองเรือ 4 ลำ จากกองพล 127 ในพื้นที่เดียวกับที่เพิ่งโชว์ความเป็นเพื่อนบ้านกับกัมพูชา พูดแบบนักข่าวคือ เวทีอาเซียน ยิ้มหวาน หลังเวทีท่าเรือ ง้างหมัด แล้วไทยอยู่ตรงไหน ไทยคือคอขวด อย่าลืมนะ กัมพูชาจะเข้าทะเล ต้องผ่านช่องแคบ 48 กิโลเมตรข้างไทย พื้นที่บางช่วงกว้างไม่ถึง 1.6 กิโลเมตร ถ้าไทยกระหยอบนิดเดียว เกมทั้งภูมิภาคเปลี่ยน และครั้งล่าสุดที่มีการปะทะ กองทัพเรือไทยยิงสนับสนุน ผลคือเขมรไม่ข้ามอินไทยได้ นี่คือ realpolitik กัมพูชาจะสร้างคลองกี่คลองก็ได้ แต่สุดท้ายทะเลต้องผ่านไทย หรือผ่านเวียดนาม และทั้งสองประเทศไม่ยอมให้เดินตรง สรุป 1. ปัญหาเริ่มตั้งแต่ยุคอาณานิคม ฝรั่งเศสร่างแผนที่ห่วย และคนในภูมิภาคต้องทุกข์ต่อ 2. ไทยครองคอขวดทางทะเล กัมพูชาต้องพึ่งใครสักคน กัมพูชาเลือกจีน ขุดคลอง Funan Techo ตัดเวียดนาม เวียดนามสวน สร้างสะพานบีบปากคลองทำให้เรือใหญ่เข้าไม่ได้ 5. กองทัพทั้งสองประเทศโชว์เพื่อนบ้านบนเวทีอาเซียน แต่แสดงกำลังกันในทะเล คำถามเดียวที่คนทั้งภูมิภาคเริ่มถามคือ นี่คือโครงการเศรษฐกิจ หรือแนวรบใหม่ของอ่าวไทย